สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายขอบ Channel นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือสังหารสอนประวัติศาสตร์ EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ ซึ่งใน EP นี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเกม Assassin's Creed ในภาค 2 แล้วก็ Brotherhood กันครับ จริงๆ เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ในเกมทั้ง 2 ภาคเนี่ยมันสอดแทรกเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าบุคคลทางประวัติศาสตร์นี่สิครับ เยอะมากจริงๆ ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะเน้นเรื่องบุคคลสำคัญมากกว่านะครับ แน่นอนว่ามีสปอยเนื้อเรื่องของทั้ง 2 ภาคแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูทั้งภาค 2 แล้วก็ Brotherhood เนี่ยระวังสปอยกันด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ช่วงชีวิตของ Ezio ใน 2 ภาคนี้นะครับ คือช่วงปีคศ 1476 ถึง 1507 ซึ่งตรงกับยุค Renaissance หรือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ที่กินเวลาช่วงคริสตศตวรรษที่ 14 ถึง 17 โดยยุค Renaissance เนี่ยเป็นยุคที่คั่นกลางระหว่างยุคกลางกับยุคใหม่นะครับ ยุคกลางเนี่ยโลกในแถบทวีปยุโรปนั้นเวียนวนอยู่กับการทำสงครามและความเชื่อทางศาสนา มนุษย์ในแถบยุโรปเนี่ยมีกิจกรรมเพียงแค่การสวดภาวนารบราฆ่าฟันกันเท่านั้น ชีวิตของเหล่าผู้นำก็หมกมุ่นอยู่กับการชิงดินแดน ส่วนชาวบ้านก็มีเป้าหมายชีวิตตามความเชื่อทางศาสนา ก็คือทำดีแล้วก็จะได้ไปอยู่กับพระเจ้าในโลกหน้า อีกทั้งในยุคกลางช่วงปลายเนี่ยก็มีสงครามครูเสดที่กินเวลายาวนานเกือบ 200 ปี ในเมื่อความสนใจของคนเรามันมีกันแค่นี้นะครับ ก็ทำให้ความรู้แล้วก็วิทยาการต่างๆเนี่ยมันหยุดชะงักลงไป ยาวนานมากถึง 1,000 ปี จนนักประวัติศาสตร์เนี่ยขนานนามให้กับยุคกลางว่าเป็นยุคมืดเลยนะครับ ยุคกลางนั้นสิ้นสุดในวันที่อาณาจักรไบแซนไทน์หรือโรมันตะวันออกล่มสลายจากการบุกโจมตีของจักรวรรดิออตโตมัน นั่นก็ทำให้นักปราชญ์ที่อยู่ในโรมันตะวันออกเนี่ยต้องอพยพกลับเข้าสู่ดินแดนยุโรป ซึ่งก็นำพาวิทยาการและความรู้ของโรมันโบราณมาด้วย ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่นำไปสู่ยุค Renaissance แสงสว่างที่นำพามนุษย์ออกจากยุคมืดนั่นเองครับ Renaissance นั้นแปลตรงตัวว่า rebirth หรือแปลว่าเกิดใหม่นั่นเอง แล้วอะไรที่เกิดใหม่นะครับ ก็ศิลปะและวิทยาการของกรีกโรมันที่เคยรุ่งเรืองในยุคโบราณยังไงล่ะ สรุปก็คือดูเหมือนมันจะไม่ได้ก้าวหน้ากันนะครับ แต่เป็นการกลับไปสู่ความรุ่งเรืองในอดีตกาล และแสงสว่างแรกนั้นเกิดขึ้นที่นครรัฐฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีนั่นเองครับ แต่ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าตอนนั้นอิตาลียังไม่เป็นประเทศเดียว เมืองสำคัญต่างๆในอิตาลีเนี่ยยังเป็นเอกเทศต่อกันอยู่ มีจิตรกรศิลปินและนักคิดเกิดขึ้นมากมายในดินแดนแถบนี้ ไม่ว่าจะเป็นลีโอนาร์โด ดาวินชี มิเกลันเจโล ราฟาเอล โดนาเทลโล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันชื่อเต่านินจา 4 ตัวไม่ใช่เหรอ ก็ถูกแล้วครับ เพราะว่าเต่านินจานั้นก็ตั้งชื่อตามศิลปินที่มีชีวิตอยู่จริง ในยุค Renaissance นี่แหละ แต่ผลงานเลิศหรูอลังการเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์กันขนาดนี้ แล้วศิลปินพวกนี้ไปหาเงินลงทุนมาจากไหน ก็ต้องมีสปอนเซอร์ไงครับคุณผู้ชม พวกเอ็งเชิญ art กันให้เต็มที่ มีค่าใช้จ่ายยังไงบอกมาป๋าจ่ายให้ และสปอนเซอร์คนสำคัญที่ทำให้ยุค Renaissance ขึ้นถึงจุดสูงสุด ก็คือลอเรนโซ เดอ เมดิชี เจ้าเมืองฟลอเรนซ์คนนี้นั่นเองครับ ตระกูลเมดิชีเนี่ยเป็นตระกูลนายธนาคารที่มีอิทธิพลอย่างมากของเมืองฟลอเรนซ์ตั้งแต่รุ่นปู่ของลอเรนโซแล้วครับ ลอเรนโซเนี่ยได้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองฟลอเรนซ์ต่อจากพ่อของเขาตั้งแต่อายุเพียง 21 ปี ซึ่งถือว่าเด็กมากๆ แล้วเขาก็ได้ฉายา Il Magnifico หรือ The Magnificent ซึ่งแปลว่าผู้สง่างาม ก็อารมณ์ประมาณว่าเจ้าเมืองวัยละอ่อนดูหน้าเด็กดูน่ากินอะไรประมาณนั้นนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นสปอนเซอร์หลักสนับสนุนศิลปินจิตรกรต่างๆในเมือง ซึ่งรวมไปถึงลีโอนาร์โด ดาวินชี และมิเกลันเจโลด้วย เรื่องราวที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของลอเรนโซเนี่ยก็เกิดขึ้นในเกม Assassin's Creed ภาค 2 ด้วยนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ชื่อว่า Pazzi Conspiracy แปลเป็นไทยก็คือแผนชั่วของตระกูลปาซี่อะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งก็ต้องเล่าเท้าความกันนิดหนึ่งนะครับ ถึงที่มาที่ไปของเหตุการณ์ลอบสังหารตระกูลเมดิชีอันอุกอาจนี้ อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีครับว่าลอเรนโซเดอเมดิชีเนี่ยเป็นเจ้าผู้ครองนครรัฐฟลอเรนซ์ทว่าในช่วงที่เขาปกครองอยู่เนี่ยลอเรนโซมีปัญหาทางการเมืองกับโป๊ปซิกตัสที่ 4 ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครรัฐพระสันตะปาปาที่อยู่ใกล้ๆทำให้โป๊ปซิกตัสที่ 4 เนี่ยรู้สึกอยากกำจัดพวกตระกูลเมดิชีเหลือเกิน ซึ่งในเกมเนี่ยก็จะเป็นพวกเทมพลาที่พยายามจะสังหารตระกูลเมดิชี ซึ่งก็มีการอ้างถึงโป๊ปซิกตัสด้วยนะครับ
I take this gift to mean the Pope consents.
โป๊ปซิกตัสที่ 4 เนี่ยได้มีคำสั่งลับไปที่ตระกูลพาซีตระกูลนายธนาคารของฟลอเรนซ์ให้จัดการกับตระกูลเมดิชี และเหล่าผู้ลงมือในแผนการ Pazzi Conspiracy นี้ที่เอซิโอไปตามฆ่าทีละคน ก็คือบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงๆในประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลยครับ ทั้งฟรานเชสโก เดอ พาซี ยาโคโป เดอ ปาซี อันโตนิโอ มัฟเฟ ฟรานเชสโก ซาวิอาตี สเตฟานโน ดาบันโยเน และบาร์นาโด บาลอนเชลลีซึ่งเหตุการณ์ลอบสังหารนั้นเกิดขึ้นในวันที่ 26 เมษายน ปี 1478 ระหว่างพิธีมิสซาที่มหาวิหารของเมืองฟลอเรนซ์ ซึ่งประชาชนเข้าร่วมกว่า 10,000 คนครับ พวกผู้ร้ายเนี่ยบุกไปทำร้ายพี่น้องตระกูลเมดิชีต่อหน้าทานกำนัน และผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้ก็คือ จูลิอาโน เดอเมดิชี น้องชายของลอเรนโซนั้นถูกแทงถึง 19 แผลเสียชีวิต ส่วนลอเรนโซนั้นบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและหลบหนีออกมาได้ทัน ซึ่งหลังเหตุการณ์ลอบสังหารนี้จบลงลอเรนโซก็ได้ตามประกาศจับพวกคนร้ายครับ ซึ่งก็จับมาลงโทษได้ทั้งหมด คนต่อมาครับเรียกได้ว่าเป็นตัวเด่นและเป็นตัวหลักของเกม Assassin's Creed ทั้งภาค 2 แล้วก็ Brotherhood เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Leonardo da Vinci เพื่อนรักนักประดิษฐ์ของ Ezio Auditore นั่นเองครับ ถ้า Ezio เปรียบเหมือนเจมส์บอนด์ ลีโอนาร์โดก็คือคิวผู้เป็นมันสมองและเป็นผู้ประดิษฐ์อุปกรณ์ไฮเทคให้นั่นเอง ซึ่งลีโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเขาไม่ได้นามสกุลดาวินชีนะครับ แต่มีความหมายว่าลีโอนาร์โดแห่งเมืองวินชี ก็เหมือนกับ Ezio Auditore da Firenze นั่นแหละ ก็หมายถึง Ezio Auditore แห่งเมืองฟิเรนเซ่นั่นเองครับ ตัวลีโอนาร์โดเนี่ยเป็นอัจฉริยะที่ในรอบหลายร้อยปีจะมีสักคนนะครับ เขาเป็นผู้ที่เป็นต้นแบบของคำว่า Renaissance Man ซึ่งหมายถึงคนที่เชี่ยวชาญสหสาขา หยิบจับอะไรก็เก่งไปหมด ลีโอนาร์โดเนี่ยเป็นทั้งจิตรกร นักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์ สถาปนิก วิศวกร ประติมากรรม นักประดิษฐ์ นักกายวิภาคศาสตร์ เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆครับ ซึ่งผลงานที่มีชื่อเสียงมากๆของลีโอนาร์โดนั้นก็คงไม่พ้นภาพเขียนโมนาลิซาและพระกายหารสุดท้าย The Last Supper ซึ่งเรื่องราวของลีโอนาร์โดนั้นมีเรื่องน่ารู้อีกมากนะครับ ไว้มีโอกาสผมจะนำประวัติโดยละเอียดของลีโอนาร์โดมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งไปเลย แต่ในคลิปนี้เนี่ยขอพูดเฉพาะที่เกี่ยวกับเกมก่อนละกันนะครับ ในเกม Assassin's Creed เนี่ยจะโฟกัสกับช่วงชีวิตของลีโอนาร์โด ดาวินชีในช่วงที่เขาอยู่ในเมืองฟลอเรนซ์ เวนิส แล้วก็โรมในภาค Brotherhood ในภาค 2 เนี่ยช่วงที่ Ezio นำ Hidden Blade ของพ่อไปให้ลีโอนาร์โดซ่อมนั้น หลังจากซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยมีทหารมาเคาะประตูเรียกครับเพื่อตามหา Ezio แล้วลีโอนาร์โดก็ออกไปรับหน้าแทน แล้วก็ถูกรุมซ้อมครับ ซึ่ง Ezio ก็ได้ฆ่าทหารคนนั้นตายเพื่อช่วยลีโอนาร์โด ประเด็นมันอยู่ที่ว่าลีโอนาร์โดนั้นขอให้ Ezio นำศพคนตายไปไว้ในบ้านอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าเขาจะเอาไปศึกษาต่อ ซึ่งคำพูดนี้ของลีโอนาร์โดนะครับก็ได้แฝงความหมายที่ว่าเขานั้นศึกษาเรื่องกายวิภาคศาสตร์ หรือวิชาโครงสร้างร่างกายมนุษย์จากศพคนจริงๆนับ10ศพ เรียนเหมือนกับนักศึกษาแพทย์สมัยนี้เลยนะครับ ซึ่งความรู้ทางกายวิภาคศาสตร์นั้นก็ปรากฏอยู่ในสมุดบันทึกของลีโอนาร์โดด้วย แต่ว่าความรู้กายวิภาคศาสตร์ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปเผยแพร่ต่อนะครับ เรียกได้ว่าลีโอนาร์โดนี่มีความรู้เรื่องร่างกายมนุษย์ดีกว่าหมอยุคนั้นซะอีกครับ นอกจากนี้ในภาค2นะครับยังมีช่วงที่เราได้ใช้สิ่งประดิษฐ์ปีกค้างคาวของลีโอนาร์โดซึ่งถือเป็นความพยายามประดิษฐ์คิดค้นสิ่งที่ทำให้มนุษย์บินได้ของจริงในสมุดบันทึกของดาวินชีด้วยครับ ซึ่งเอาเข้าจริงมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ในเกมก็เรียกว่าแต่งเติมจินตนาการขึ้นมาให้ลองเอามาใช้กันจริงๆ ในเกมภาค Brotherhood เนี่ยลีโอนาร์โดได้ไปทำงานร่วมกับเชซาเร่ บอร์เจียเนื่องจากถูกขู่บังคับ ซึ่งการร่วมงานของคนทั้งสองเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าขู่บังคับหรือเปล่า มีบันทึกไว้ถึงเรื่องที่ลีโอนาร์โดเนี่ยไปทำงานให้กับเชซาเร่ บอร์เจียร่วม 8 เดือนในปี 1502 อันนี้อาจจะเป็น detail ที่คุณผู้ชมบางคนอาจจะรู้หรือดูออกในเกมนะครับ ก็คือลีโอนาร์โดนั้นจริงๆเขาเป็น homosexual ก็คือเขาชอบผู้ชายด้วยกันนั่นเองครับ ซึ่งเกมก็ใส่รายละเอียดตรงนี้มา สังเกตได้จากการทักทายเอซิโอด้วยการกอด และผู้ชายที่เป็นที่โปรดปรานของลีโอนาร์โดมากที่สุดนั้น ก็คือซาลาอี ลูกศิษย์ตัวน้อยน่ารักของเขา ซึ่งปรากฏตัวใน DLC ของภาคนี้ด้วย และมีภาพที่ลีโอนาร์โดนั้นวาดซาลาอีในลักษณะยืนเปลือยด้วยครับ ส่วนอาวุธสงครามที่เราต้องทำลายเป็นภารกิจเสริมในภาค Brotherhood นั้น ก็เอาดีไซน์มาจากสมุดบันทึกของลีโอนาร์โด ดาวินชีจริงๆนะครับ ลำดับถัดไปนี่ไม่พูดถึงพวกเขาไม่ได้เลยนะครับ ตระกูลตัวร้ายของทั้งสองภาค นั่นก็คือตระกูลบอร์เจีย ตระกูลที่อื้อฉาวที่สุดในยุค Renaissance ที่อิตาลี แต่ก่อนจะไปพูดถึงตระกูลบอร์เจียกันเนี่ย เกม 2 ภาคนี้เนี่ย เราจะไปพัวพันกับพระสันตะปาปาและนักบวชในศาสนาจักรเยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเราควรจะเข้าใจลำดับขั้น รู้จักเลเวลของนักบวชในศาสนาจักรกันก่อน ซึ่งอันนี้ผมจะขอพูดแค่หยาบๆคร่าวๆเท่านั้นแบบไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เริ่มจากเลเวล1เลยแรกสุดก็ต้องเป็นนักบวชหรือ priest ก่อนนั่นเองครับ โดยปกติเราก็จะพบว่า priest เนี่ยดูแลโบสถ์เล็กที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า church นั่นเอง การ level up ในศาสนาจักรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเสนอรายชื่อให้กับคนที่ตำแหน่งสูงกว่าพิจารณาเลือกกันนะครับ จาก Priest level up ขึ้นมาก็จะเป็น Bishop Bishop ก็คล้ายๆกับหัวหน้าบาทหลวงนั่นเอง และรับหน้าที่ดูแลโบสถ์เล็กๆ หลายๆแห่งรวมกัน ส่วนตัว Bishop นั้นปกติมักจะประจำอยู่ที่โบสถ์ใหญ่ที่เรียกว่า Cathedral level up ขึ้นมาจาก Bishop ก็มี Archbishop อีกทีครับ และ level up จาก Archbishop ก็จะไปเปลี่ยนใส่ชุดแดงเป็นพระคาร์ดินัลซึ่งมีจำนวนเพียงแค่ประมาณ 200 คนทั่วโลกเท่านั้น และตำแหน่งสูงสุดเพียงตำแหน่งเดียว ผู้นำของคริสตจักรคาทอลิกทั่วโลก ก็คือโป๊ปหรือพระสันตะปาปานั่นเองครับ ซึ่งตัวโป๊ปเนี่ยจะประทับอยู่ที่ประเทศวาติกันในกรุงโรม คือประเทศวาติกันเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ และเป็นประเทศที่อยู่ในประเทศอิตาลีอีกทีหนึ่งด้วย กลับมาที่เรื่องตระกูลบอร์เจียกันต่อ เรามาเริ่มกันที่คนพ่อกันเลยนะครับ โรดิโก บอร์เจีย ตัวร้ายหลักของภาค 2 แต่เป็นเพียงตัวประกอบของภาค Brotherhood เท่านั้น โรดิโก บอร์เจีย หรือโป๊ปอเล็กซานเดอร์ที่ 6 เนี่ย คือพระสันตะปาปาที่มีเรื่องอื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์โลก จนได้ฉายาว่า Evil Pope กันเลยครับ โรดิโกนั้นเป็นคนอิตาลีตระกูลบอร์เจียที่เกิดที่ประเทศสเปน เขาจึงมีฉายาที่ใช้เรียกกันแบบเหยียดชาติกำเนิดว่า The Spaniard ที่แปลว่าไอ้คนสเปนนั่นเองครับ ตระกูลบอร์เจียเนี่ยเป็นตระกูลที่มีอำนาจมากๆในดินแดนอิตาลีนะครับ รวมถึงศาสนาจักรด้วย ลุงของโรดิโกชื่อว่าอลอนโซบอร์เจียเนี่ยไต่ลำดับจนได้เป็นพระสันตะปาปาชื่อว่าคาลิกตัสที่ 3 ด้วยนะครับ ในช่วงปีคศ 1455 จนถึง 1458 ก็เรียกได้ว่าเป็นแค่ 3 ปีก็เสียชีวิต แต่ก็ได้ลุงช่วงที่เป็นโป๊ปเนี่ยแหละครับ ที่แต่งตั้งให้โรดิโกบอร์เจีย ได้เป็นพระคาร์ดินัลตั้งแต่อายุเพียง 25 ปี เรียกได้ว่าเส้นใหญ่กันสุดๆเลย ซึ่งโรดิโกก็อยู่ในวงการศาสนาจักรมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนขั้นมาเรื่อยๆ โดยระหว่างนั้นเนี่ยเขามีลูกกับผู้หญิงชื่อว่าวานอสซาคัตตานี มีลูกด้วยกัน 4 คนครับ ชื่อว่าโจวานนี่ เชซาเร่ ลูเครเซีย และจอฟฟรีย์ แล้วก็มีข่าวนะครับว่าเขามีภรรยาคนอื่นด้วย แล้วก็มีลูกอีกด้วย แต่ไม่ได้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากนัก จึงขอไม่กล่าวถึงนะครับ จนกระทั่งในปีคศ 1492 โรดิโก บอร์เจียอายุได้ 61 ปีเนี่ย เขาก็ได้รับการเลือกตั้ง ซึ่งดูเหมือนจะมีการติดสินบนพระคาร์ดินัลคนอื่น ล็อบบี้ผลโหวต จนสุดท้ายเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นพระสันตะปาปา ชื่อว่าโป๊ปอเล็กซานเดอร์ที่ 6 ครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดพีคของชีวิตของเขาเลย การได้เป็นโป๊ปเนี่ยก็เท่ากับว่าควบ 2 ตำแหน่งเลยนะครับ ทั้งประมุขของศาสนจักร และผู้ปกครองรัฐพระสันตะปาปานั่นเอง เรียกได้ว่าอำนาจเนี่ยล้นมือมากๆ และวีรกรรมการใช้อำนาจของโรดิโกในช่วงที่เป็นโป๊ปเนี่ยก็คือการทำให้ศาสนาจักรเนี่ยเป็นสวนวิ่งเล่นของคนในตระกูลบอร์เจียยังไงล่ะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า nepotism ซึ่งก็หมายถึงพวกที่ใช้เส้นครอบครัว เชิญญาติเข้ามาทำงานด้วยอะไรทำนองนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น โรดิโกนั้นแต่งตั้งเชซาเร่บอร์เจียลูกชายของเขา ให้เป็นอาร์ตบิชอปแห่งบาเลนเซีย ตั้งแต่อายุแค่ 18 ปี ยกที่ดินในรัฐพระสันตะปาปาให้ลูกชาย เรียกได้ว่าใช้อำนาจในทางมิชอบกันสุดๆเลยครับ ในความเป็นจริงโรดิโกบอร์เจียก็ไม่ได้ถูกเชซาเร่บีบคอตายแบบในเกมภาค Brotherhood นะครับ เขาแค่ป่วยตายตามธรรมชาตินั่นเอง คนต่อมาก็ลูกชายครับเชซาเร่บอร์เจีย ชื่อเชซาเร่เนี่ยสามารถอ่านว่าซีซ่าก็ได้นะครับ เป็นลูกชายคนที่ 2 แล้วก็เป็นพี่ชายและชู้รักของลูเครเซียบอร์เจียผู้เป็นน้องสาวแท้ๆด้วย ด้วยบารมีของพ่อเนี่ยก็ทำให้เชซาเร่นั้นได้เป็นพระคาร์ดินัลตั้งแต่อายุแค่ 18 ปี บทบาทสำคัญของเชซาเร่เนี่ยคือการขึ้นเป็นผู้นำกองทหารของรัฐพระสันตะปาปาครับ แล้วก็ยกทัพไปบุกยึดแคว้นต่างๆ ซึ่งเชซาเร่เนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือการรบที่ค่อนข้างเก่งมากครับ รบชนะกลับมาเสมอ รวมถึงเมืองฟอร์ลี่ของแคทเธอรีนาสฟอร์ซาด้วย วีรกรรมของเชซาเร่เนี่ยก็ค่อนข้างจะถอดแบบพ่อเขามาเลยครับ แต่เรื่องที่โด่งดังมากๆของเชซาเร่เนี่ยมักจะเป็นข่าวลือเรื่องการไล่ฆ่าสามี และชู้รักของน้องสาวด้วยความหึงหวง เชซาเร่เนี่ยเริ่มเสื่อมอำนาจลงหลังจากที่พ่อของเขาล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตครับ โป๊ปคนต่อไปเนี่ยมาจากตระกูลคู่อริครับทำให้เชซาเร่เนี่ยถูกยึดอำนาจคืน และถูกพันธมิตรหักหลัง พร้อมกับจับเขาส่งคุกคุมขังที่สเปน ซึ่งก็เหมือนกับตอนจบของภาค Brotherhood เลยครับ เชซาเร่นั้นถูกส่งไปที่สเปนแล้วก็แหกคุกออกมาได้ แล้วเขาก็ไปพึ่งพิงคิงจอห์นที่ 3 แห่งแคว้นนาวาในประเทศสเปน ต่อมาเขาได้นำทัพไปบุกยึดป้อมเมืองเวียนนา ซึ่งเชซาเร่นั้นยึดป้อมได้สำเร็จครับ แต่ว่าเขาหลงกลศัตรูเพราะไล่ตามศัตรูเข้าไปในป่าลึก และพลาดท่าถูกรุมแทงด้วยหอกจนเสียชีวิตในวัยเพียง 31 ปี ลูเครเซียบอร์เจีย คนคนนี้ก็คือลูกสาวของโรดิโกบอร์เจีย น้องสาวของเชซาเร่ และเป็นคนรักของเชซาเร่ด้วยครับ จริงๆข่าวลือว่านอกจากเชซาเร่แล้วลูเครเซียก็เคยนอนกับโรดิโกบอร์เจียผู้เป็นพ่อด้วยนะครับ แต่ชีวิตแต่งงานของลูเครเซียนั้นไม่ค่อยยืนยาวเท่าไหร่ครับ เธอแต่งงานทั้งหมด 3 ครั้ง ซึ่งทุกครั้งล้วนเป็นการแต่งงานทางการเมืองทั้งสิ้น เป็นการแต่งงานเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างแคว้น ที่เป็นข่าวลือหนาหูมากก็คือสามีคนที่ 2 ครับ เขาถูกลอบสังหาร ซึ่งก็สงสัยกันว่าเป็นฝีมือของเชซาเร่พี่ชายของเธอ ที่ทำไปด้วยความหึงหวงหรือเปล่า ใน DLC Da Vinci Disappearance ที่ เอซิโอไปชิงรูปภาพคืนจากลูเคเซียเนี่ย ตอนนั้นก็เป็นปี 1506 แล้วนะครับ ซึ่งตระกูลบอร์เจียนั้นสิ้นอำนาจไปแล้ว และเธอก็แต่งงานกับสามีคนที่ 3 ซึ่งเป็นดยุคแห่งแคว้นเฟอร์รารา แล้วลูเครเซียก็มีลูกมากถึง 10 คนครับ ไม่แน่ใจว่าลูกของสามีคนนี้หมดไหมนะ เพราะว่าระหว่างนั้นก็ได้ยินว่าคบชู้เหมือนกัน แล้วก็เสียชีวิตหลังจากคลอดลูกคนที่ 10 รวมอายุได้ 39 ปีเท่านั้นครับ คนต่อไปก็คือนิโคล มาคิอาเวลลีที่ปรึกษาคนสำคัญของ เอซิโอ หนึ่งในสมาชิกของภาคีแอสซัสซินอิตาลีคนนี้ ตัวจริงในประวัติศาสตร์เนี่ย เขาคือนักคิดนักเขียนนักรัฐศาสตร์คนสำคัญในยุค Renaissance เลยนะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือการเมืองการปกครองชื่อดังอย่าง The Prince หรือเจ้าผู้ปกครอง เขียนมา 500 ปีแล้ว แต่ปัจจุบันก็ยังมีตีพิมพ์ฉบับภาษาไทยด้วยนะครับ ลองไปหามาอ่านกันได้ แต่เนื้อหาใน The Prince เนี่ยทำให้มาเคียเวลลี่เนี่ยถูกคนมองว่ามีนิสัยที่โหดเหี้ยม มองว่าธาตุแท้ของมนุษย์นั้นชั่วร้ายและกลับกลอก ซึ่งก็เป็น character ของมาเคียเวลลี่ในเกมนะครับ ที่เขาจะดูเป็นคนเย็นชา แล้วก็ค่อนข้างจะดูใจร้ายในสายตาของเพื่อนๆ ในหนังสือ The Prince เนี่ยบอกว่าผู้ปกครองอาจไม่จำเป็นต้องรักษาคำสัตย์ก็ได้ถ้าเป็นไปเพื่อประโยชน์ของรัฐ และระหว่างความรักกับความกลัว ผู้ปกครองควรใช้ความกลัวมากกว่าความรักในการปกครอง ฟังดูโหดร้ายนะครับ แต่ก็เป็นหลักการปกครองที่หลายๆคนในหลายๆประเทศก็ยึดถือหลักปฏิบัตินี้มาใช้จริงๆนะครับ และผู้ที่เป็นแบบอย่างของตัวละครเจ้าชายใน The Prince ในงานเขียนของมาเคียเวลลี่เนี่ยก็คือเชซาเร่บอร์เจียนั่นเองครับ ซึ่งในเกมเนี่ยก็มีบทสนทนาที่ใส่รายละเอียดประมาณว่ามาเคียเวลลี่จริงๆก็แอบชื่นชมเชซาเร่อยู่ลึกๆด้วยนะครับ
But Ezio, Cesare has set his sights on all of Italia, and at this rate he will have it.
Is that admiration I hear in your voice?
He knows how to exercise his will. A rare virtue in the world today.
คนต่อไปก็คือแคทรีนา สปอร์ซาหญิงแกร่งใจเด็ดคนนี้เนี่ยเป็นลูกสาวของดยุคแห่งมิลาน และต่อมาเธอก็ถูกจับแต่งงานทางการเมืองอย่างรวดเร็วในวัยเพียง 14 ปี กับจิโรลาโม ริอาริโอเจ้าเมืองฟอร์ลีวีรกรรมใจเด็ดของแคทรีนาเนี่ยคือช่วงที่เธอตั้งท้องลูกได้ 7 เดือนครับ เธอเคยควบม้านำทัพบุกยึดป้อมในเขตรัฐพระสันตะปาปาด้วยตัวเองเลยนะครับ รวมถึงเหตุการณ์ใน DLC Battle of Forlì ก็เป็นเรื่องจริงที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือสามีของเธอเนี่ยถูกพี่น้องตระกูลออซซี่ลอบสังหาร แต่ว่าในเกมเนี่ยได้แต่งเติมว่าสามีเธอเป็นเทมพลาและแคทเธอรีนาก็สั่งฆ่าสามีตัวเอง ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ คือเมืองฟอร์ลี่เนี่ยถูกพวกพี่น้องตระกูลออซซี่ยึดไปจริงครับ ลูกของเธอก็ถูกจับเป็นตัวประกัน ซึ่งเหตุการณ์การด่าพี่น้องตระกูลออซซี่พร้อมกับถกกระโปรงบนป้อมเนี่ยมีบันทึกอยู่จริงๆนะครับ แต่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องแต่งมากกว่านะครับ ซึ่งหลังจากนั้นแคทรีนาก็ไปรวบรวมกำลังทหารเพื่อชิงเมืองฟอร์ลี่กลับมาได้ หลังจากสามีตายเนี่ยแคทรีนาก็ต้องบริหารจัดการบ้านเมืองแทนลูกชายที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหญิงที่แกร่งและก็เก่งมากๆจริงๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ยแคทรีนาก็แต่งงานรอบ2กับสามีคนที่2 สามีคนที่2ก็ถูกลอบสังหารครับ แต่งงานรอบที่3สามีคนที่3ก็ป่วยตายไปก่อนอีกครับ อะไรจะดวงนารีพิฆาตขนาดนี้กันเนี่ย พอมาในภาค Brotherhood เนี่ยเป็นแคทรีนาถูกเชซาเร่บอร์เจียจับ อันนี้ก็เรื่องจริงเหมือนกันนะครับ เชซาเร่เนี่ยได้นำทัพไปบุกเมืองฟอร์ลี่ ซึ่งแคทรีนาก็นำกองกำลังทหารป้องกันเมืองไว้ได้นานถึง 6 วัน ก่อนที่ประตูเมืองจะพังลงแล้วก็ถูกกองทัพบอร์เจียยึดเมืองไป ตัวแคทรีนาก็ถูกจับเป็นตัวประกันแล้วก็ถูกขังไว้ที่ปราสาทซันตันเจโลเหมือนในเกมเลยครับ ก่อนจะถูกปล่อยตัวมาในปีถัดไป วีรกรรมเหนือชายชาตรีของแคทรีนาตลอดชีวิตของเธอเนี่ยก็ทำให้เธอได้รับฉายาว่าเป็นพยัคฆ์สาวแห่งฟอร์ลี่เลยนะครับ แต่ละคนที่เล่ามานี่แบบว่าประวัติยาวมาก แล้วก็สอดแทรกอยู่ในเนื้อเรื่องของเกมทั้งหมดเลยนะครับ ต้องชมทีมงาน Ubisoft จริงๆ ที่ทำได้ขนาดนี้ เดี๋ยวคนที่เหลือที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์เนี่ยที่ผมจะพูดต่อไปนี้ผมจะเอาสั้นๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชม คนต่อไปก็คือบาโทโลเมโอ ดาวิอาโนครับ กองด็อกติเอโรหรือหัวหน้ากองทหารรับจ้างผู้โด่งดังของเมืองเวนิส บาโทโลเมโอเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆจากการรบชนะจักรวรรดิโฮลี่โรมันหรือเยอรมันในอดีตได้นะครับ บาโทโลเมโอคนนี้เนี่ยมีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกับภรรยาของเขา พันธาซิเลอา บากริโอนีนั่นเอง ตระกูลบาบาริโก ตระกูลวายร้ายของเทมพลาที่ครอบครองเมืองเวนิสในภาค 2 ทั้งมาโกบาบาริโกแล้วก็อากอสติโนบาบาริโกล้วนมีตัวตนอยู่จริงๆ และเป็นโดเจ หรือเจ้าเมืองเวนิสจริงๆนะครับ มิเกเลตโต คอเลล่า ทหารชาวสเปนและเป็นคนสนิทของเชซาเร บอร์เจีย นิโคลัส โคเปอร์นิคัส นักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ ที่ปรากฏตัวในภารกิจเสริม ในเกมเนี่ยเขาเป็นเทมพลากลับใจ แต่ว่าตัวจริงในประวัติศาสตร์เนี่ยโคเปอร์นิคัสคือผู้เสนอทฤษฎีที่สั่นสะเทือนและท้าทายศาสนจักรมากๆเลยครับ เขาเขียนหนังสือชื่อ De Revolutionibus จริงๆ ชื่อมันยาวกว่านี้นะครับ ขอพูดแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวลิ้นมันพัน หนังสือเล่มนี้นะครับมันท้าทายศาสนจักรมากๆ เพราะเป็นหนังสือที่กล้าบอกว่าโลกเนี่ยไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ แล้วจริงๆ แล้วโลกก็กลมด้วยครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยกลายเป็นหนังสือต้องห้ามในศาสนจักรไปเป็นร้อยๆ ปีเลยนะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมือสังหารสอนประวัติศาสตร์ EP ที่ 2 ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความรู้ทางประวัติศาสตร์กันไปอย่างเต็มอิ่มเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ที่ 3 กับเรื่องราวของจักรวรรดิออตโตมัน กับภาค Assassin's Creed Revelation สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ